นะครับผมมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการเชิญเพื่อนทาง Messenger มากดถูกใจเพจในมือถือนะครับ ตามปกติการส่งทาง Messenger เนี่ยจะสามารถทำได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ในมือถือต้องมีเทคนิคนิดๆนะครับผมก็สามารถที่จะส่ง ไปทาง Messenger หาเพื่อนได้นะครับ เพื่อที่จะให้เขามากดถูกใจเพจของเราโอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมโอเคเข้าไปที่ Google Chrome นะครับผม จากนั้นนะครับ พอเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ 3 จุดนะครับ แล้วก็ไปที่ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปติ๊กเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ช่องค้นหานะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า Facebook นะครับ ให้พิมพ์คำว่า facebook.com นะครับผม ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปครับ พอเข้ามาหน้า Facebook นะครับ หน้า Facebook หน้าตาจะคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ให้เราไปที่ 3 ขีดนี้ครับ 3 ขีดนี้นะ กดเข้าไปครับ พอเพื่อนกดเข้ามานะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่เพจนะครับผม เลือกเพจมาสักเพจหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ส่งคำเชิญทาง Messenger นะครับผม พอเราเข้ามาที่หน้าเพจนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะ หน้าเพจบางเพจของเพื่อนๆ มันจะไม่มีคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ แต่ถ้า สร้างเพจใหม่อ่ะ มันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มนั้นนะครับ แต่ในลักษณะของผมเพจนี้มันจะไม่มีคำว่าเชิญเพื่อน ให้ไปที่ 3 จุดนี้นะครับ กดเข้าไปครับ เมนูเชิญเพื่อนก็จะขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดไปที่เชิญเพื่อนนะครับผม จากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมารายชื่อเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับผม ทั้งหมดก็จะมี 1,518 คนที่ผมยังไม่ได้กดเชิญนะครับผมเชิญไปแล้ว 878 คน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาสักคนนะฮะ แต่เลือกเพื่อนมาสักคนหนึ่งนะครับผม จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะส่งทาง Messenger นะครับ ให้เราไปติ๊กตรงนี้นะ ติ๊กเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะมีคำว่า ส่งคำเชิญขึ้นมา เรากดส่งนะครับ มันก็จะบอกว่าส่งคำเชิญแล้ว เราไปดูตัวอย่างครับ ว่าเวลาส่งไปตัวอย่างลักษณะการส่งทาง Messenger แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ไปดูนะฮะ เข้าไปที่เฟซเรานะครับผม แล้วก็ไปที่ไอคอน Messenger นะครับ ผมจะให้ดูหน้าตานะครับ หน้าตามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยฮะ หน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ สวัสดีฉันขอเชิญคุณให้มากดถูกใจเพจนี้ เนื่องจากฉันคิดว่าคุณสนใจ อันนี้เป็นคำ ที่ทาง Facebook เขาทำมาให้อยู่แล้ว คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำแค่นี้ครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ โอเค สวัสดีครับ